บทที่ 5 ภัยกลางลำน้ำ เพชรงั่งเนี้ยรู้สึกว่าตัวมีกระแสลมพุ่งมาทางด้านหลังรีบสะบัดแพรแดงออกไปตามสัญชาตญาณด้วยกระบวนท่าสิงเล้งไป้บ้วยมังกรเทพพยดาสะบัดหางแพรแดงกลับกลายจากอ่อนนุ่มมาเป็นแข็งกระด้างฟาดกลาดไปอย่างรุนแรงปานสายฟ้า ว่องไวจนน่าตื่นตระหนกตกใจยิ่งแต่กลับฟาดใส่อากาศเข้าอย่างถนัดถนี เพ่งงักนี้รีบเหลือบแลไปเห็นเสี่ยวเจี้ยยืนอยู่ที่ไม่ไกลเท่าใดด้วยความปลอดภัยมันเกิดจิตหฤหรรษ์ยิ่งนักรีบโถมเข้าหาคว้าร่างอันอ่อนแอนที่สวยสะคลานเข้าไว้ในอ้อมอกร้องเสียงละล่ำละลักว่าเสี่ยวเจี้ยพวกเรารีบไปกันโกเนี้ยอันสวยสะคลานเมื่อตาที่สดใสเป็นประกายจับจ้องดูเงาร่างสีเหลืองที่ละเลี้ยวดุจดังเป็นหมอกควันทางเบื้องหน้า สั่นศีรษะกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่าข้าพเจ้ามีไปเพชรงั่งเนี้ยพอได้ฟังตื่นตกใจรีบร้องขึ้นว่าเสี่ยวเจี้ยขณะนี้มิหนีก็ไร้โอกาสแล้วพวกเราขณะนี้หนีไปก็ไม่รอดดอกอ้างหุนปังในเมื่อมีเจตนาจะฉุดคล้าข้าพเจ้าในรัศมีหลายร้อยลี้นี้ ทั้งทางบกและทางน้ำ น่ากลัวมีเขี้ยวเล็บของพวกมันรายล้อมจนหนาแน่นพวกเรามีเพียงสองคนไหนเลยจะหนีรอดไปได้ เพชรงั่งเนี้ยขมวดคิ้วจับตาจ้องมองดูโกเนี้ย อันสวยสะคลานอย่างสงสัย คำหนึ่งด้วยความพิศวงว่านางได้รับการทนุถนอมตามใจแต่น้อยเติบใหญ่เช่นไหนวันนี้เห็นการเข็นฆ่าอย่างนองเลือดแล้วยังมีความสงบเยือกเย็นเช่นนี้เล่า ในใจแม้จะคิดเช่นนั้น แต่ปากก็กล่าวอย่างราบเรียบว่าแล้วจะทำอย่างไรหรือโกเนี้ยชมสะคลานชี้ไปที่เงาสีเหลือง ซึ่งกำลังละเลี้ยวอยู่ไปมาใบหน้าอันผุดผาดบาดใจ ปรากฏรอยยิ้มดังบัวแย้มกล่าวว่าท่านดูเง็กพังเนี้ยมองดูตามปลายนิ้วเห็นบริวารอั้งหุนปังที่เหลือตายอยู่ 15-16 คนยามนี้ได้เหลือไม่กี่คนแล้วจึงนึกได้ถึงเงาที่พุ่งไปทางข้างหลังตนเมื่อครู่และเพราะไฉนตั้งเนิ่นนานป่านนี้ไม่มีผู้คนมาก่อกวนพวกนางทันใดนั้นสองปีศาจลำน้ำดำได้ตะโกนก้องให้ล่าถอยตัวมันกระโดดข้ามหินโสโครก ลบเข้าไปในหมู่โขดหินศิลาอันละเกะละกะจิวเม่งคุนกระโดดข้ามช้าเพียงชั่ววูบจึงถูกอี้เซี่ยวเง็กสะบัดมือฟาดจนปลิวกระเด็นไป 70-80 เสียร่วงลงสู่หมู่หิน ไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรลิ่วล้อที่ยังเหลืออยู่ 5-6 คนเห็นเจ้านายพากันหนีไปหมดสิ้น ยิ่งหวาดหวั่นดลดาล ไม่ได้เหลียวหลังมามองพากันหนีอย่างไม่คิดชีวิตแต่ยังไม่อาจรอดจากคมกระบี่มรณะ ที่ไล่เข็นฆ่าทำร้ายอย่างดุดันได้ โกเนียโฉมสคลานพอเห็นก็ตื่นตกใจยิ่ง รีบผลักเพกงั่งเนี้ยแล้วร้องว่ารีบเรียกเขาให้หยุดไว้อี้เซียวเง็กยามนี้กำลังกระโดดกายไล่ตามสองปีศาจลำน้ำดำอยู่เพกงั่งเนี้ยตวาดเสียงหนักๆไปว่าเซี่ยวเหียบหยุดไว้อี้เซี่ยวเง็กชะงักเท้าตามสัญชาตญาณเลี้ยวหน้ามองดูเพกงั่งเนี้ยที่เดินเข้ามา กล่าวเสียงเย็นชาว่าท่านมีเรื่องใดจะสั่งสอนหรือ เพกงั่งเนี้ยกล่าวว่า เราผู้เฒ่าจะขอบใจท่านที่มาช่วยเหลือ จากนั้นจะสั่งสอนท่านให้ท่านได้รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเป็นบทเรียนบ้างเล็กน้อย อี้เซียวเง็กกล่าวว่า ข้าพเจ้าไร้เจตนาช่วยท่านอย่างจงใจเพียงแต่ผ่านมาโดยบังเอิญเท่านั้นไม่จำเป็นต้องกล่าวขอบพระคุณแต่ท่านจะคิดสั่งสอนหรือโกเนียโฉมสคลานกูเรื่องราวจะโต้เถียงจนแตกหักมิรอให้อี้เซียวเง็กกล่าวขาดคำ รีบชิงกล่าวสวนขึ้นว่าแต่ท่านก็ช่วยข้าพเจ้าพ้นภัยมากับมือ ไม่ว่าจะมีเจตนาหรือไม่ ก็นับเป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่คงจื้อท่านว่าใช่หรือไม่เพกงั่งเนี้ยร้องขึ้นด้วยความตื่นตระหนกว่า มันช่วยเหลือท่านมาจริงหรือโกเนียโฉมสคลานร้องขึ้นด้วยความกระวนกระวายว่า หรือท่านมิทราบตัวประหลาดเสื้อขาวที่เข้ามาฉุดคร่าข้าพเจ้าหรือเพกงั่งเนี้ยเพิ่งเข้าใจได้คุกเข่าโครมลงหน้าอี้เสี่ยวเง็กโคกศีรษะกล่าวว่าเราผู้เฒ่าขอกราบขอบพระคุณเสี่ยวเหียบที่การุณช่วยเหลือวาจาที่กล่าวเมื่อครู่หวังอย่างยิ่งว่าเสี่ยวเหียบโปรดอย่าถือสาเราผู้เฒ่ายินดีถอนคำพูดคืนเนื่องจากอากัปกิริยาของเพกงั่งเนี้ยเมื่อครู่เย่เสี่ยวเง็กได้รู้ว่านางเป็นผู้มีนิสัยอันแกร่งกล้าทะนงยิ่งวาจาอันเย็นชาของตนได้กระตุ้นเพลิงโทสะของนางมือโหมจนจะสั่งสอนตนแต่จากท่าทีของยามนี้กลับปรากฏความจงรักภักดีของนางมาโดยเปิดเผยเพื่อนายยอมละทิ้งความเห็นแก่ตัว อันเป็นสันดาน นับว่าน่านิยมเลื่อมใสไม่ใช่น้อย ยี่เสี่ยวเง็กถอนใจด้วยความตื้นตัน กล่าวช้าๆว่า ท่านโปรดลุกขึ้นเถิดข้าพเจ้าได้บอกแล้วว่ามิใช่มีเจตนามาช่วยเหลือ แขนทั้งสองยื่นไปเบาๆ พลันมีพลังอันรุนแรงที่ไร้สภาพยื่นออกไปดันร่างเพกงั่งเนี้ยเพกงั่งเนี้ยแทบจะถูกพลังนี้ดันจนลอยขึ้นจากพื้นนางบังเกิดความตื่นตระหนกจนรีบสงกายจับจ้องมองดูอี้เซี่ยวเง็กด้วยความตื่นเต้นจนตะลึงลานกูเนี้ยโฉมสคลานเคลื่อนกายเข้ามาอีกสองเสียกล่าวเสียงสดใสไพเราะว่าข้าพเจ้ากีหงนี้ขอเรียนถามนามยิ่งใหญ่ของกงจื้ออี้เสี่ยวเง็กรีบหลบตาอันสวยสคลานหน้าลุ่มหลงของนางอย่างหวาดหวั่นกล่าวเสียงราบเรียบว่าข้าพเจ้าอี้เซี่ยวเง็ก วาจากล่าวแต่ตาเหลือบแลไปในทิศทางอื่น ท่าทีปราศจากแววจะรีบจากไปในบัดดล เพกแม่งเหนือในยามนั้น ได้เดาจิตใจของกีหงนี้ออกแล้วจึงรีบส่งเสียงกล่าวบ้างว่า กงจื้อเราบ่าวนายวันนี้ตกในพยันตรายที่ร้ายแรงจะขอกำลังช่วยเหลือก็มามิทันและทุกทิศทางมีบริวารอั้งหุนปังอยู่เกลื่อนกลาดมากมาย จะซุกซ่อนหลบหน้าไร้ที่ปลอดภัย มิทราบกงจื้อ จะยินยอมแผ่พระคุณมาช่วยเหลือให้พวกเรามีวาสนาได้หลบภัย ในคฤหาสน์กงจื้อสักหลายวันหรือไม่ยี่เซียวเง็กมองหน้ากีหงนี้เพราะกลัวจะสบตาอันน่าลุ่มหลงรันจวนใจของนาง เพียงแต่กล่าวเสียงราบเรียบว่าความกตัญญูจงรักของท่านเป็นที่ตื้นตันใจยิ่ง ข้าพเจ้าหากแม้นจะปฏิเสธก็ออกจะไร้น้ำใจเกินไปพวกเราเดินทางเถิดกระท่อมข้าพเจ้าอยู่ที่อี้แก่จึงกล่าวขาดคำก็เดินนำหน้าออกไปอีหงนี้แย้มยิ้มด้วยความอิ่มเอมใจรอยยิ้มขลานี้สขานยิ่งกว่าบัวแย้มบานเสียอีกในยามสองทั้งสามคนมาถึงริมธารน้ำป่วยหุ้นกังน้ำสดใสที่ไหลเชี่ยวกรากไร้เรือพอจะข้ามฟากได้ ยี่เสี่ยวเง็กก้มลงเก็บไม้กระดานมาแผ่นหนึ่ง เลี้ยวหน้ามากล่าวว่าข้าพเจ้าจะไปที่อีแกจึงทางฝั่งตรงข้ามเรียกพวกนั้นให้ส่งเรือมารับท่านทั้งสองกีหงนี้รีบร้องอย่างร้อนรนว่า คงชื่อพวกเราพอจะรอได้ยี่เสี่ยวเง็กหน้าเครียดครึ่งเย็นชาแต่ยามสายตาประสานกับประกายอันบริสุทธิ์สดใสของนางก็ไม่อาจจะเปล่งวาจาที่คิดไว้ในใจออกมาได้จึงถามเสียงราบเรียบว่ากูเนี้ยไม่เชื่อถือข้าพเจ้าหรือความกระวนกระวายรุ่มร้อนปรากฏอยู่บนใบหน้าท่าทีของกีหงนี้จนอ้อมแอมมิทราบจะกล่าวอย่างไร ทันใดนั้นนางชี้ไปยังกลางลำธารกล่าวว่าอี้กงจื้อท่านดูนั่นไม่ใช่มีคนตกปลาหรือยายมาเรียกข้ามมารับพวกเราข้ามฟากเล่าอี้เซียวเง็กได้ฟังก็งงงสายตาเบนไปที่กลางน้ำเห็นชายชราผู้หนึ่งนั่งตกปลาอยู่บนเรือน้อยจริงจึงรอบเค้นเสียงในใจเบาๆเพชรงั่งเนี้ยปลาบปลื้มยินดียิ่งร้องเสียงก้องกังวานไปว่าผู้เฒ่าพวกเราเสียเรือขอรบกวนผู้เฒ่า รับพวกเราข้ามฟากไปจะให้รางวัลอย่างงามชายชราเหลียวหน้ามากล่าวรำพึงเบาๆว่าตกปลาในยามค่ำคืนปราศจากปลาพอจะได้คุ้มค่ามีรางวัลอันงามเยี่ยงนี้นับว่าเป็นวาสนาอยู่แล้วมันก็รั้งสายเบ็ดกลับอย่างเยือกเย็นพายเรือข้ามมารับคนทั้งสาม เพชรงั่งนี้ประคองกีหงนี้ขึ้นไปบนเรือก่อนอี้เซี่ยวงิกยังคงถือกระดานแผ่นนั้นกับมือกระโดดข้ามไปเป็นคนสุดท้ายชายชราใช้ถ่อค้ำริมฝั่งเรือน้อยพลันพุ่งออกจากกลางน้ำ 30-40 เสียดังเกาทันหลุดจากแหล่งกีหงนี้ ยกมือขาวผุดผ่องของนางเขี่ยปลาหลีฮื้อในท้องเรือแล่นด้วยความสนุกสนานหัวเราะอย่างไร้เดียงสาด้วยท่าทีที่น่าลุ่มหลงยิ่งนักประมงชราทอเรืออีกครั้งก็ไปไกลตั้ง 70-80 เสีย ยี่เซี่ยวเง็กจับตามองดูคลื่นอันเป็นเกลียวในกลางลำธารหัวเราะอย่างประหลาดใจแล้วกล่าวว่าใช้เรือน้อยตกปลากลางลำธารในวิกาลยามดึกท่านผู้เฒ่านับว่ามีรสนิยมสูงนักชายชราวางถ่อยาวลงแล้วหยิบพายขึ้นพายเรือน้อยให้ลอยลำช้าๆเลือกตาพิกลของมันขึ้นฝืนหัวเราะกล่าวว่าอาชีพบีบบังคับอยู่จะเรียกว่าเป็นรสนิยมใดได้เล่า อี้เซียวเง็กพลันบีบแผ่นกระดานในมือจนกลายเป็นสามท่อนกล่าวอย่างไม่แยแสสนใจว่าลำธารป่วยหุนกังไม่ตกปลาในยามวิกาลผู้เฒ่าไม่ใช่คนถิ่นนี้กระมังตาอันคมกล้าเขม้นมองจ้องหน้าประมงชราจนแน่วนิ่งประกายตาที่เย็นจะเยียบนั้นทำให้ผู้คนต้องหวาดหวั่นจนอึดอัดใจยิ่งเพกงั่งเนี้ยพอได้ฟังก็สะดุ้งรู้สึกตัวรีบจับตาจ้องมองประมงชราด้วยความระมัดระวังอย่างรอบคอบ ประมงชราหน้าแปรเปลี่ยนไป ใช้กำลังงัดพายอีกสองคราจนเรือน้อยพุ่งถึงยังกึ่งกลางลำธารใหญ่จึงกล่าวอย่างเยือกเย็นขึ้นว่าคงจื้อรู้เรื่องมากมายเสียจริงยี่เสี่ยวเง็กแค่นหัวเราะเสียงเย็นจะเยียบโหดร้ายกล่าวว่าโจรเฒ่าเจ้าเป็นสุนัขในตาบอดแล้วเซี่ยวเอี้ยของเจ้าคือนายเล็กแห่งพรรคมังกรฟ้ากำเนิดเติบใหญ่อยู่ในที่นี้ไหนเลยจะมิทราบได้ประมงเฒ่าใจเต้นระทึกดังรัวกลองเท้าซ้ายพลันถีบไปที่กลาบเรือ ทำให้ทั้งสามเสียหลักกระโดดปลาดลงไปในน้ำดำไปจนไกลกว่า30เสียจึงโผล่หน้าขึ้นมาหัวร่อเสียงก้องแล้วกล่าวว่าฮ่าฮ่าเด็กแซ่อี้เจ้าแม้ชาญฉลาดแต่รู้ตัวสายเกินไปแล้วจงดูรอบข้างของเจ้าว่าศิษย์ของกองฉลามเลือดรอคอยเจ้าทั้งสามอยู่เนิ่นนานแล้วเพชรงั่งเงี้ยรีบกวาดตามองไปรอบลำน้ำเห็นมีชายฉกรรจ์จำนวนร่วม30ถือมีดสั้นครบมือ กำลังแหวกว่ายตรงเข้ามาที่เรืออย่างเอาเป็นเอาตายยามนั้นเรือพลันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเพชรงั่งเนี้ยรีบกระโดดลงน้ำร้องเสียงก้องว่าเซียวเจี้ยรีบลงมาเพชรงั่งเนี้ยพอเพิ่งกระโดดลงน้ำเรือพลันพลิกคว่ำไปในบัดดลอี้เซียวเง็กตวาดเสียงเกลี้ยกล่อมโผล่เข้ารวบเอวอันแน่งน้อยของกีหงงี้กระโดดไปในกลางลำธารน้ำเท้าที่แตะลงไกลจากลำเรือถึง70กว่าเสียและอยู่ในระหว่างกลางอากาศเหวี่ยงเศษไม้กระดานในมือไปไม้กระดานที่ลอยบนผิวน้ำพอดีให้เท้าของอี้เซี่ยวเง็กยังกำลังได้กีหงงี้แนบหน้าลงในอ้อมอกของอี้เซี่ยวเง็กโดยมิดิ้นรนขัดขืน แขนอันผุดผ่องของนางโอบคอไว้จนแนบแน่น นั่นเป็นท่าที่ธรรมดา คล้ายดังทั้งสองมีความคุ้นเคยกันมาแต่เนิ่นนาน ใบหน้านางไม่มีแววแตกตื่นตกใจ แต่คำนึงอยู่ในคำอธิษฐานว่า เราทราบแล้วว่าท่านย่อมไม่ละทิ้งเราแต่หวังว่าทางน้ำสายนี้ยาวไกลจนไร้ที่สุดสิ้นเถิดการเวลาอันสดชื่นดื่มด่ำมักจะสั้นอยู่เสมอกีหงนี้เพียงรู้สึกว่าช่วงเวลาอันสั้นนี้ดีชั่วพริบตาเท่านั้นอี้เซี่ยวเง็กได้อย่างเท้าลงบนฝั่งแล้วในบัดดลคลายมือปล่อยเอวอันแน่งน้อยของนางกระซิบเบาๆว่าโกเนียรออยู่ที่นี้สักครู่กีหงนี้รีบรัดแน่นๆขึ้นกว่าเดิมกล่าวด้วยความหวาดหวั่นพลั่นพรึงว่าอย่าได้ห่างข้าพเจ้าข้าพเจ้ากลัวเป็นเสียงที่ตกใจจนทำให้คนใจหวั่นไหว มิอาจจะตัดใจห่างออกไปได้อี้เซี่ยวเง็กยื่นมือปลดแขนของนางออกจากลำคออย่างเย็นชาทำให้กีหงนี้ใจสั่นหวั่นไหวร้องด้วยความตระหนกตกใจว่าคงจื้อท่านจับลงไปหรืออี้เสี่ยวเง็กไม่อาจตัดใจให้เหียบหานอำมหิตได้จำต้องสั่นศีรษะกล่าวว่าโกเนี้ยข้าพเจ้ามีไปแล้วนางคนเดียวจะต่อต้านกับพวกอันมากมายนั้นได้หรือกล่าวพลางชี้ไปยังเพชรงั่งเนี้ยที่กำลังต่อสู้อยู่กลางลำน้ำนางไม่อาจใช้แพรแดงอันเป็นอาวุธอยู่กลางน้ำได้ยามนี้จึงชิงมีดสั้นจากศัตรูเล่มหนึ่งต่อสู้กับพวกที่ฮือเข้ากลุ่มรุมนางดุจดังเป็นฉลามอดโซ เหล่าบริวารอั้งหุนปังในผิวน้ำมีซากศพลอยเกลื่อนกลาดอเนจอนาถมิอาจทนดูได้อาจบางทีภาพที่เห็นเบื้องหน้าจะสั่นสยองขวัญเกินไปกีหงนี้หรือว่านางเพิ่งรู้จักกับอี้เซี่ยวเง็กไม่นาน อากับกิริยาที่เกิดขึ้นตามสัญชาตญาณทำให้นางรีบซบกายอันสั่นละลิกลงไปในอ้อมอกอี้เซี่ยวเง็กอาจบางทีภาพที่เกิดขึ้นทางรอบข้างจะเป็นที่หวั่นหวาดสยองขวัญต่อดารุณีอันไม่มีวิชาการต่อสู้อยู่มากมายอี้เซี่ยวเง็กรู้สึกลนลานจนมือไม้เป็นพัลวันเมื่อไม่อาจตัดใจแต่ก็มิอาจวางใจที่จะทิ้งดารุณีอันโฉมสะคลานอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนริมฝั่งน้ำยิ่งอดไม่ได้ที่ต้องเหลียวตาอันกังวลไปดูเหล่าลูกศิษย์ของฉลามเลือดของอั้งหุนปังที่โถมประหัตประหารเพกงั่งเนี้ยปานคลุ้มคลั่งท่านใดนั้นเสียงสดใสของทารกได้ดังก้องขึ้นว่าซื่อตีท่านไฉนออกมาตั้งเนิ่นนานป่านนี้เอ๊ะในลำน้ำไฉนจึงมีคนจับปูปลากันเล่าอี้เสี่ยวเง็กพอได้ยินก็โล่งใจคล้ายผลักภูเขาออกจากอกระบายลมเฮือกใหญ่แล้วกล่าวว่าซื่อเฮียท่านมาได้พอดีทีเดียวรีบมาคุ้มกันโกเนียท่านนี้ไว้ให้ข้าพเจ้าลงไปผู้มาคือเสี่ยเองทงจื้อพอได้ยินก็รีบถลาลงมาอย่างว่องไวร้องโพ่งด้วยความตกใจว่าโกเนียโกเนียจากที่ใดวาจาไม่ทันขาดคำก็ชะงักงันจนเสียงเงียบหายไปอี้เสี่ยวเง็กเหลียวหน้ามองด้วยความสงสัยเห็นเสี่ยเองทงจื้อเบิ่งตาที่ดำขลับทั้งสองจนกลมกว้างจับจ้องมองดูดารุณีในอ้อมอกตนอย่างตะลึงลานจึงก้มหน้ามองไปบ้างก็ใจสั่นหวั่นไหวดังราวเพลีในสนามรบที่แท้ยามนี้ใบหน้าที่ผุดผาสะคลานตาปานเทพธิดาของกีหงนี้พอดีหันมามองสือเฮียของตนด้วยความพิศวงสงสัยอี้เซี่ยวเง็กตวาดเสียงหนักๆว่าซือเฮียท่านเป็นอย่างไรแล้วเล่ารีบมาเถิดเสี่ยเองทงจื้อคล้ายเพิ่งจะข่มขวัญอันกระเจิงอยู่กับตัวได้คำนึงขึ้นว่า สวรรค์ของเราเป็นพยานด้วยในโลกยังมีสตรีที่งดงามจนสุดจะเสกสรรบรรยายได้เยี่ยงนี้จริงๆนับว่าเรามีวาสนาเปิดหูเปิดตาแล้วความคิดพอพุ่งวาบขึ้นก็รีบสั่นศีรษะกล่าวว่าซื่อตีเราเด็กซนไม่มีความสามารถในการพิทักษ์รักษาสตรีท่านก็รู้ดีแก่ใจว่าปูปลาในลำน้ำนั้นข้าพเจ้านิยมการจับหาอย่างยิ่งคำพูดพอหลุดจากปากก็ไม่เหลียวหน้าไปแลดูรีบวิ่งไปในลำน้ำด้วยความว่องไว อี้เสี่ยวเง็กทราบว่าไม่มีทางขู่เข็ญบังคับจึงรีบปลดกำไลหงออกจากข้อมือซ้ายของตน สะบัดเบี่ยงไปพางร้องว่าซือเฮียรับไว้เสี่ยเองทงจื้อเหลียวหน้ามองก็ใจสะท้านรีบสะบัดมือคว้าด้ามกระบี่ที่พุ่งมาสีหน้าพลุ่งพล่านจนกระตุกขึ้นเงยหน้าขึ้นกล่าวเสียงหนักแน่นว่าซื่อตีเราทารกซนแม้จะขายชีวิตไปก็มิให้ซื่อตีต้องผิดหวังเป็นอันขาดร่างกระโดดปราดขึ้นไปบนท้องฟ้าและเลี้ยวสู่ลำน้ำดุจดังเป็นอินทรีโฉบปลากีหงงี้มาดแม้นอยู่ในอ้อมอกของอี้เซี่ยวเง็กแต่ร่างอันแน่น้อยนุ่มนิ่มนั้นยังสั่นละลิกอยู่เบาๆเงยหน้าขึ้นถามด้วยความหวั่นไหวว่าอี้กงจื้ออี้เสี่ยวเง็กร้องอือขึ้นอย่างชาเย็นไม่ได้ตอบคำของนางมากีหงงี้กล่าวต่อว่าข้าพเจ้าทำให้เรื่องสำคัญของท่านเสียไปกระมังอี้เสี่ยวเง็กกล่าวว่าซือเฮียข้าพเจ้ามีปล่อยพวกมันรอดไปเป็นแน่ซือเฮียทราบคุณลักษณะของกระบี่มรณะว่าควรใช้อย่างไรกีหงงี้กล่าวว่า กระบี่มรณะนามนี้ช่างน่าหวาดกลัวเหลือเกินอี้เสี่ยวเง็กกล่าวว่าความตายหาใช่น่าหวาดกลัวไม่นั่นเป็นหลักแหล่งสุดท้ายที่ปุถุชนทุกคนต้องไปหามันกลัวอยู่แต่ที่ความแค้นอันยิ่งใหญ่ไพศาลความอาฆาตอันเวิ้งว้างสุดความอาฆาตอันเวิ้งว้างสุดขอบเขตมันจะทำให้คนไม่มีความสงบใจลงได้ไม่ว่าจะถูกคนติดค้างหรือติดค้างผู้คนกีหงนี้กล่าวว่าอี้กงจื้อข้าพเจ้ามิใคร่เข้าใจความหมายนักอี้เซียวเง็กกล่าวว่าข้าพเจ้าทราบว่าท่านมิเข้าใจในที่ใดกีโกเนี้ยท่านก็มีสมควรเข้าใจเรื่องเหล่านั้นที่ท่านควรเข้าใจและฝันนั้นควรเป็นดังรูปลักษณะของท่านทุกสิ่งทุกประการล้วนเป็นความสวยสดงดงามที่สุดในแผ่นดินท่านมีสิ่งแวดล้อมเป็นเช่นนั้นนิสัยท่านก็สมควรเป็นเช่นนั้นกีหงนี้กล่าวว่าท่านทราบว่าข้าพเจ้าเป็นธิดาของเต้าจู้หัวหน้าเกาะจึงว่าข้าพเจ้ามีสิ่งแวดล้อมอันดีงามถูกแล้วทางเปลือกนอกข้าพเจ้ามีตึกรามหอห้องอันประณีตสวยงามมีสวนไม้ดอกมีสระ มีสัตว์เลี้ยงตัวน้อยน่ารักมากมาย กล่าวได้ว่ายิ่งควรมีก็มีอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ข้าพเจ้าบอกแล้วนั่นเป็นเพียงสิ่งแวดล้อมทางรอบข้างแต่ในห้วงหัวใจข้าพเจ้ามักรู้สึกว่าไม่อาจจะไปหาความงามสะคลาน ดังในอุปทานที่ข้าพเจ้าเพ้อฝันอยู่ทุกวี่วันอี้เซียวเง็กกล่าวว่ากีโกเนียหัวใจของเรายากจะสิ้นสุดความละโมบได้ในโลกปราศจากความทุกข์สุขที่สุดอยู่มันเป็นเพียงสถานการณ์ที่แปลกแตกต่างมาให้เห็นเท่านั้นในโลกนี้จะมีสักกี่คนที่เทียมเทียบเปรียบกับท่านได้เล่ากีหงนี้กล่าวว่า อี้กงจื้อคล้ายดังตั้งแต่โบราณกาลมาท่านก็ดำรงคงชีวิตอยู่ในมวลหมู่มนุษย์แล้วท่านเห็นความทุกข์ยากลำบากของผู้คนมาจนหมดสิ้น และก็ลิ้มความอาฆาตแค้นของผู้คนจนเต็มเปี่ยมแต่ทว่าท่านกลับมีอายุเยาว์เช่นนี้อี้เซี่ยวเง็กกล่าวว่าข้าพเจ้าหาใช่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ตั้งแต่โบราณกาลมาไม่แต่ในขณะที่ข้าพเจ้ากำเนิดเกิดมายมบาลคล้ายได้ทอดทางอาฆาตไว้ให้ข้าพเจ้าเรียบร้อยแล้วหากบางทีนี่เป็นทางสายเดียวที่ยมบาลให้ข้าพเจ้าต้องกำเนิดก็ได้กีหงนี้กล่าวว่าอี้กงจื้อข้าพเจ้าจะทราบว่าทางสายนี้เริ่มต้นในที่ใดได้หรือไม่อี้เซียวเง็กพอก้มหน้ามองลงก็รีบเงยหน้าขึ้นอีกคราจับตาจ้องมองไปบนขอบฟ้าอันมืดครึ้มไร้ขอบเขตสั่นศีรษะกล่าวว่าข้าพเจ้าบอกแล้วท่านสมควรทราบและความเพ้อฝันของท่านต่างบังควรเป็นเช่นดังรูปลักษณะท่านเป็นสิ่งสวยงามที่สุดในโลกนี้ ท่านสมควรกลับไปในดินแดนอันสวยงามนั้นไม่จำเป็นและก็ไม่มีคุณค่าจะมาทราบเรื่องราวเหล่านี้กีหงนี้กล่าวว่าไม่ข้าพเจ้าอัปลักษณ์ยิ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะกลับไปในดินแดนอันว้าเหวเงียบเหงานั้นอีกทันใดนั้นที่ชายฝั่งมีร่างเพชรงั่งเนี้ยเดินขึ้นมานางตัวเปียกชุ่มโชกจนเสื้อผ้าแนบเนื้อเห็นส่วนสัตว์ของร่างจนชัดเจนกีหงนี้ต้องผละจากอ้อมอกของอี้เซี่ยวเง็กอย่างจำใจสุดอาลัยเดินไปหาเพชรงั่งเนี้ยนางพลันร้องด้วยความตื่นตกใจว่าท่านได้รับบาดเจ็บแล้วยามนั้นกลางลำธารปรากฏร่างเสี่ยเองทงจื้อกระโดดขึ้นมาขอเป็นสถานที่ซึ่งมีโอกาสกล่าววาจาทารกเฒ่าอันซุกซนจะไม่ยอมเงียบเหงาอยู่เสมอมาได้ยินเสียงร้องดังกึกก้องขึ้นว่าช่างเป็นเรื่องอุบาทที่ประหลาดจริงๆเจ้าเฒ่าผู้นั้นกลับยังมิตายวาจาขาดคำร่างก็พลิ้วมาที่เบื้องหน้าอี้เซียวเง็กดุจสายฟ้ายื่นมือคืนกระบี่มรณะให้อี้เซียวเง็กรับกระบี่คล้องคืนสู่ข้อมือแล้วถามว่าผู้ใดผู้ใดยังไม่ตายคนผู้นี้มีเกียรติภูมิในมูลิมมาเป็นเวลาร่วม60 ปีวิชาทางน้ำของมันเป็นเอกในแผ่นดินได้โดยไร้ผู้เสมอเหมือนในท้องทะเลมันสามารถบังคับให้ฉลามกลืนกินคนในท้องน้ำมันสามารถใช้งูร้ายช่วยเหลือเสริมกำลังคิดไม่ถึงเจ้าเฒ่าทารกยังไม่ตายและยอมสวามิภักดิ์อยู่ในอั้งหุนปังด้วยอี้เซียวเง็กใจหาว่าถามเสียงเย็นชาว่ามันคือใครหรือประมงเฒ่าผู้นั้นหรือเพชรงั่งเนี้ยอย่างนี้คัดเลือดบนแขนหยุดแล้วพอได้ฟังก็กล่าวสวนขึ้นว่าคนผู้นี้ในวงพวกนักเลงเรียกมันเป็นเงื่อนฉีกิมซัวฉลามทองกระโดงเงินโดยไม่เรียกชื่อมันสามารถอยู่ในน้ำได้เป็นเวลา7 คืน 7 วันโดยไม่ต้องขึ้นฝั่งเมื่อครู่มันไม่เคยโผล่หน้ามาเลยแขนของเราก็เป็นอันตรายด้วยมือมันนั่นเอง กล่าวแล้วละอายใจยิ่ง หากไม่ใช่พี่ท่านปรากฏตัวช่วยเหลือ เราผู้เฒ่าอาจบางทีต้องฝังร่างกลางลำน้ำแล้วก็ได้กล่าวแล้วตาอันเขียวแวววาวของนางจับนิ่งอยู่บนข้อมือทั้งซ้ายขวาของอี้เซี่ยวเง็กเซี่ยเองทงจื้อพอเห็นเช่นนั้นมิกล้าจะปิดบังอำพรางรีบกล่าวว่าตัวเจ้ท่านนี้เมื่อครู่ท่านปิดทองบนหน้าเราทารกซุกซนไปแล้วหากไม่ใช่ซือตีมอบกระบี่มรณะให้ข้าพเจ้ายืมใช้ก่อนน่ากลัว แม้จะมีทารกซุกซนอีก2 คนก็ช่วยเหลือใดมิได้เพชรงั่งเนี้ยหัวเราะเบาๆโดยไม่ได้กล่าวอย่างไรนางทราบดีว่าพลังฝีมือของเซี่ยเองทงจื้อนั้นคู่ขี้กับนางอี้เซียวเง็กมีดวงตาอันประกายแวววาวกล่าวว่ามันในขณะนี้ยังอยู่ที่ลำน้ำหรือไม่เซี่ยเองทงจื้อสั่นศีรษะกล่าวว่ามันถูกกระบี่นี้ข่มขวัญจนกระเจิดกระเจิงไปแล้วมิเช่นนั้นพวกเราจะขึ้นมาได้อย่างไรแต่ถ้าว่าข้าพเจ้ายังฆ่าตายไป10 กว่าคนเพชรงั่งนี้พลอยกล่าวขึ้นบ้างว่า เราก็ฆ่าตายไป10 กว่าคนเช่นกันข้าพเจ้าคิดว่าที่เงินฉีกิมซัวมิปรากฏตัวนั้นคงเป็นเพราะกำลังรอกงจื้อให้ลงไปอี้เซียวเง็กถอนหายใจหนักๆกล่าวว่าพวกเราไปเถิดเหลียวมองดูหน้าซือตีที่อัดอั้นด้วยความหงุดหงิดเซี่ยเองทงจื้อมิกล้าจะกล่าววาจาได้อีกเป็นเวลายามสี่แล้วในหมู่บ้านอี้แกจึงยังมีเสียงเซ็งแซ่จอแจพวกผู้คนทั้งหลายพอเห็นอี้เซียวเง็กกลับมาต่างโห่ร้องต้อนรับจนกึกก้องอึงคะนึงท่าทีเปี่ยมด้วยความเคารพนับถือสนิทสนมจนกลมเกลียวทันใดนั้นเสียงคนอันสับสนต่างเงียบงันลงไปหมดสิ้นเพราะผู้คนทั้งหลายต่างได้เห็นโกเนียอันโฉมสคลานปานหยาดฟ้าที่ติดตามมาอี้เล่าตัวและชายชราอีก3 คนเดินเข้ามารับหน้าเชื้อเชิญพวกอี้เซียวเง็กเชื้อเชิญพวกอี้เซียวเง็กไปยังนิวาสถานดั้งเดิมพื้นศิลาและตัวตึกถูกขัดจนเอี่ยมละออรอบบริเวณอาคารอันโออา ยังมีผู้คนอีกมากมายที่กำลังรอถอนถางพงตามสระบัวภูเขาจำลองเรือนต้นไม้ก็มีผู้คนมากหลายซ่อมแซมอย่างกุดีกุจอวุ่นวายในสมองของอี้เซี่ยวเง็กพลันปรากฏตึกร้างที่มีพงหญ้าขึ้นสูงท่วมเขาค้างคาวอาศัยตามห้องต่างๆอย่างวังเวงดวงตาก็ปรากฏแววรันทดหดหู่ขึ้นอย่างยิ่งสีชลาแซ่อี้อันเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเชื้อเชิญคนทั้งหลายเข้าไปนั่งในศาลาแปดเหลี่ยมที่เก็บกวาดจนสะอาดสะอ้านแล้วกล่าวอย่างเสียใจว่าข้างในยังไม่ได้เก็บกวาดให้เรียบร้อยขอกงจื้อและอาคันตุกาทั้งสองท่านโปรดอดใจพักผ่อนรับประทานอาหารว่างในที่นี้สักครู่จะเสร็จในบัดดลนี้แล้วไม่นานเท่าใดสุราอาหารถูกยกมาเรียงรายมากมายอี้เซี่ยวเง็กที่เจ็บช้ำรันทดต่อเหตุการณ์เฉพาะหน้าจึงไม่อาจจะกลืนกินลงเพียงรับประทานเล็กน้อยก็วางตะเกียบเลี้ยวมองอี้เล่าตัวแล้วกล่าวว่า พวกทางข้างนอกเหล่านั้นไฉนยังมิกลับไปหลับนอนอี้เล่าตัวรีบวางตะเกียบตอบว่าขอเรียนต่อกงจื้อพวกนั้นคิดจะรื้อทำลายตึกเก่าของสามเฒ่าออกไปสร้างให้แก่กงจื้อขึ้นใหม่ยี่เซียวเง็กหน้าแปรเปลี่ยนสีกล่าวว่าสั่งให้พวกมันกลับไปเถิดออมเงินทองเอาไว้ใช้ในภายภาคหน้าข้าพเจ้ายังไม่ออกไปจากตึกนี้ดอกกงจื้อข้าพเจ้าบังคับพวกมันไม่ได้ดอก นี่เป็นเจตนาของคนทั้งปวงที่ตกลงกันแล้วเนื่องจากว่าค่าเช่านาในปีนี้ไม่มีผู้ใดจะมารีดเร้นกับเราอีกค่าเช่านาหรือค่าเช่านาไฉนจึงมากมายปานนั้น นับแต่ตัวกงจื้อสามเฒ่าได้ฮุบเอาที่นาทั้ง7หมู่บ้านนี้เป็นสมบัติของตัวสามารถเช่ามาเพาะปลูกแต่ละปีต้องจ่ายค่าเช่าด้วยจำนวนสูงพวกเล่าหูทั้ง7คนเป็นเพราะเรื่องนี้จึงทำให้สามเฒ่าขุ่นเคืองจะฝังพวกเราทั้งเป็นวาสนายังดีที่กงจื้อมาช่วยทันท่วงที นั่นคือสัญญาเช่ากล่าวแล้วประคองหีบไม้สีดำออกมายี่เสี่ยวเง็กไม่ได้เหลือบเหลียวมองกล่าวเสียงเด็ดเดี่ยวว่าเผามันทิ้งเสียหัวหน้าหมู่บ้านชราทั้งสี่ต่างขอบพระคุณกันจนวุ่นวายขณะจะเทออกเผาทิ้งพลันมีชายฉกรรจ์4คนวิ่งมาที่หน้าศาลาคุกเข่าโขกศีรษะรายงานว่าพวกบุตรีทั้ง4คนขอน้อมพบเซี่ยวจู้สักครั้งจีหงนี้ใจเต้นระทึกยี่เล่าตัวหัวหน้าแปลเปลี่ยนไปรีบกล่าวว่าเซี่ยวจู้เหน็ดเหนื่อยมากแล้วจำเป็นต้องพักผ่อนอย่าได้มาส่งเสียงรบกวนไปกันเถิดยี่เสี่ยวเง็กหน้าเคร่งเครียดเย็นชากล่าวเสียงเด็ดเดี่ยวว่า พานางเข้ามา จบบทที่5